เหลียวลงไปเห็นขาวมามาบอยู่ครับ คันเบ็ดยาว โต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  โอ้ พี่น้องครับปลาบูปลาบูพี่น้องปลาบูใหญ่พี่น้องโอ้ย หนึ่งป่าเหมือนนี่
ลีโดนนี่
แอบมับซื้อจิล่อมาโคนำพี่น้องเอ้ย เกิดเยอะ
ปื้ยหนึ่งหนึ่งซีอิ๊วปลาบูครับผม
ซีอิ๊วปลาบูปลาบูซีอิ๊ว
โอ้ยตับปลาบูครับ
มันยังมันยังร้อนนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็เราพาพี่น้องออกมายามเบ็ดคือเก่าละครับ ยามนี้ออกหาอยู่หากินเสือเบ็ดเสือกลางครับ ทรงวางๆครับพี่น้องบรรยากาศกำลังจะหนาวละ ถ้าไปรุ่นเบ็ดนำกันเด้อครับพี่น้องเสือไว้อยู่น้ำยังพุ่นละครับ กับอยู่หนองสองห้องนี่เสือไว้หลังนึงบ่ครับอยู่นี่มองอันกลโต่งนี่ ไปพี่น้อง ไปหายามเบ็ด มาหอดน้ำยังอะไรครับพี่น้อง มาลุ้นครับ ถือได้ได้หลางนี่ เหลียวลงไปเห็นขาวมามาบอยู่ครับ ทึ่งเนื้อปลาเข็งทึ่งเนื้อกระปูตัวนั้นคือบอลใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นนะอยู่ฝั่งนะ เบิ่งตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง ปลาตองครับนี่มันตายแล้วบ่ ยังอาปะสงบสงบอยู่เด้อล่ะพี่น้องนะ ปลาตองไก่ครับ เนื้อปลาเข็งน้อยครับนะพี่น้อง มียาหลุดครับมันเกาะคักอยู่นี่ ปลาตองไก่น้อยครับพี่น้องตัวมีใหญ่ปลาเลย ทึ่งเบ็ดเนื้อกระปูทึ่งเบ็ดอัน เนื้อปลาเข็งครับเสือไว้น้ำเดียวนี่แหละครับ แล้วมีหื้อดอกครับแล้วแซ่วีจะคืนก่อน ตอนถอนคันเบ็ดอยู่ครับพี่น้องคันเบ็ดยาวโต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  โอ้ รุนแรงตัวนี้ไหม โอ้ก็มีน้อยก็ดอได้ละพี่น้องนะ เบิ่งความอ่อนของคันเบ็ดครับพี่น้อง คันใหญ่อยู่แต่ว่าอ่อนครับพี่น้องเอาแต่ติ้วมันครับ ตัวนึงแล้วพี่น้องนี่นะปลาตองไก่ครับ ตัวนึงแล้วตัวนึงแล้ว แต่ก็ยามมาหลายหลางแล้วดิ มันหาถือเท่านี้ครับพี่น้อง ยามมาจากหลางแล้วเป็นเครือสาวหลางแล้วครับ ปลาตองไก่ตัวนึงครับนี่ สดๆเลยครับพี่น้องนะตัวมีใหญ่ไปเลยครับตองไก่น้อยครับ อันนี้เอากระปูมาเสียบนำครับพี่น้องสุ่มเบ็ดน้อยที่เสือเสียไว้ เบ็ดเนี่ยปู เสือไว้นี่แหละครับพี่น้อง เอาจากสามคืนสี่คืนพละยังละฮื้อมันครับ วันนี้เราพาพี่น้องลงไปลุ้นเบ็ดเหยื่อกับปูครับ ทัดมองปัดตองกายมาจักหน่อย เหลียวมาเห็นแต่ น้ำ ติงเวิบเวิบอยู่บางอย่างยั่งบ่เนาะพี่น้อง มาคือแล้วคือเงียบ คือมีติงมีนิงไปเลยเนาะพี่น้อง มันยั่งบ่ล่ะฮะ อันนี้เบ็ดเหยื่อกับปูครับพี่น้องเดี๋ยวถอดคันก่อน โอ้ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ น่าจะเป็นปลาข้อปลาข้อปลาข้อครับพี่น้องเพราะว่าส่วนมากเนี่ยกับปูปลาข้อครับพี่น้อง นี่ ปลาข้อน้ำยังครับพี่น้อง ตัวงามเด้ บรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้องยามมื้อเช้า น้ำหมอกลงจักหน่อยช่วงนี้ นี่ ปลาข้อน้อยน้ำยังครับพี่น้องพวงงามๆนี่แหละครับนะ สองตัวแล้วพี่น้องทารุ่นต่อนะครับ เบิ่งพี่น้องมันมีได้มองเสือครับมันหก จุ่มไว้สามเลยได้มองนี่ แต่ว่าหลังนี่ร้อนครับหลังใหญ่เหยื่อปลาเข็งครับเนี่ยร้อน ซุมนี่เหยื่อกระปูครับพี่น้อง แต่ว่าเหลียวไปหลังนั้น เห็นคันเบ็ด เปะน้ำหมากหลากอยู่พี่น้อง พาพี่น้องไปลุ้นครับ ว่ามันยังบ่ เฮ้ยเฮ้ยยังอยู่พี่น้องนะติ้งแล้วติ้งแล้ว ปลาไปเลยเนาะพี่น้องทารุ่นเด้อครับ หลังนี้เหยื่อปลาเข็งครับพี่น้อง ดำๆคือปลาบูแท้พี่น้อง ทารุ่นเด้อครับนะ ทารุ่นพี่น้องทารุ่นปลาบูปลาบูพี่น้อง โอ้ ปลาบูใหญ่พี่น้อง ดูดะ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลาบูไหม เริ่มกินเยอะปลาเข็งแล้วครับพี่น้องปลาบู ตัวที่สามแล้วพี่น้องโอ้ปลาบูตัวนี้งามครับว่ะ พี่น้องเบิ่งเคยๆชัดๆกันเด้อ ใครอยู่เกาะดีอยู่ครับพี่น้องมีรุดดอกครับรุ่นนี้ โอ้ เฮ้ยตัวปลาบูไหม เดี๋ยวเราปลดเท้าถงแล้วครับพี่น้องตัวที่สามแล้วนี่
ครับพ่อครับ
นี่แหละครับพี่น้องยามเบ็ดมาได้เมื่อเช้านี่ แต่ว่าปลาตองกายนั้นเอาไว้ทาพอรุ่นครับ เอาแช่ตู้เย็นไว้แล้วล่ะ นี่ปลาบูครับนี่
โอ้ยตัวใหญ่อีหลีครับพ่อครับ
หนึ่งสมุนไพรแซ่บๆ
<laughs>
คิดว่าแต่ว่าพี่น้องฮะเดี๋ยวเอ็ดโคกันเด้อบาน
หนึ่งสูตรสมุนไพรเนาะครับพ่อครับ
เปลี่ยนแผนแล้ว
เอาคือเปลี่ยนไว้เด้อครับพ่อครับ
พี่น้องเอ้ย อันสูตรซีอิ๊วใจปาง
<laughs>
ฟังเสื้อความเมียจากเธอกันนะ
เสียความเมียเสียความเมียเสียพี่น้องครับผม
คือเรามีเสียแล้วเนาะหนึ่งปลา
<laughs>
หนึ่งซีอิ๊วเหรอวะเฮ้ย ได้บอกพี่น้องใหม่แล้วสนเนาะ สาว่าเราเสื้อสมุนไพรเน้นๆเนาะ
ใส่อยู่ตะไคร้หัวอันนั้นก็ใส่อยู่
ตามใจเมียซะก่อน
ตามใจเมียสวัสดีครับพ่อรอบนี้ <laughs>
ก่อนทีละหนึ่งเขาก็แพ้ซะก่อนได้พี่น้อง
แหวออก เปิดตัวใหญ่คักอีหลีครับพี่น้องครับ เนื้อปลาปลาบู่นี่เป็นปลาที่เนื้อหลายครับผม
อย่าง เนื้องามพร้อมแล้ว
แม่นครับแล้วก็บ่ค่อยมีก้างหลายครับ
โอ้เป็นตะมันแต่ว่า
เอ้ยเนื้อแหมครับคือขาวงามดีคักขนาดโถ่ๆๆ
ดีมันเด้เฒ่า
ปลาเข็งบ่นี่พี่น้อง
ใส่บีมันเลยบ่ครับพ่อครับ
ฮะ
โอ้มันกินปลาเข็ง
เออเสื้อเนื้อปลาเข็งถือเนื้อปลาเข็งปลาเข็งในท้อง
อืมเป็นห่วงโซ่อาหาร
ใส่มันระเดวเหาะเลยแล้วนี่มันปลาเข็งมันเน่าเสือท้องมันกินแต่เงี้ยเติบด้วยนี่พี่น้องเดี๋ยวพอล้างขี้มันก่อนเบิ่งบีปลาบูน้อยๆหนึ่งตะเปาะอยู่
บีใสนี่บ่ครับพ่อ
แมนนี่แหละลูก
อืม
บางตัวก็บีใหญ่กว่านี้ตัวนี้มันสมบูรณ์โพดบ่บีน้อย
พอพอยกโชว์หน่อยนะครับพ่อครับ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวพอล้างครีมหน่อยจนมางามเดี๋ยวยังไง
<laughs> ทางแม่ปางก็ล่อเอาไปปรุงครับผม
เออยายเดี๋ยวนี้โอ้ย
<laughs>
<laughs>
พอน้อยนั่นลีลาพอน้อยดึงมาเห็นเนี่ยมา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 โหลดเด่น
เรียบร้อย นี่
เนื้อปลาบู
เอายายบัดนี้ไปมักโอ้บังคางให้จังหน่อยก่อน
ถ้าเอา แน่
<laughs>
เครื่องปรุงมันเฮาครับพี่น้องด้านหลังพลัง
สูตรนี้ตามใจ เอฟ ซี เลยครับผมพอดีเพิ่นแบบว่าขอร้องมาหลายครับให้แม่ปางหนึ่งซีอิ๊วครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ้งกันนะบัดที่นี่ มันสิออกเนื้อหวานๆเด้อลูกอัน
แม่ อืมเมเมนูนี้แต่ว่าแม่นเราก็บ่บ่ได้เฮ็ดเลยเดะครับแม่ครับ
บ่ เรามีแต่ใส่เกลือธรรมดา
อ๋อแม่เคยเฮ็ดอยู่แม่นบ่ครับเนี่ยครับ
เคย
อ๋อ
แต่เก่ากับชายเฮ็ด
อ๋อ
ซีอิ๊วซีอิ๊วแม่
<laughs>
ลูกสาวก็ซีอิ๊วซีอิ๊วดีแท้ดอก
ซีอิ๊วมันก็สิได้ความหอมของของซอสเดะเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
ใส่ซีอิ๊วใส่เกลือครับผม
โอ้ไปหาลอกเฮ็ดตาโปกกันได้พี่น้องบัด
เอา
เป็นน้องแนทเอามายั่วระวังหัน
พ่อน้อยมาเปิดอันนี้ให้แหน่
แน่
<laughs>
มือเปิ้นนี่สองอันเนี่ย
โอ้ยเคยเฮ็ดเคยเฮ็ดเหลืองแค่เกิด
มันฟุ้งเจอ
เอาไปเลยไปถือ
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
พี่น้องเอ้ยใหญ่ปางมักเกิด
มือมือลืม
ว่าสีอยู่ลงไปอยู่เกิด โอ้โนเขาเดียว
เออไม่เป็นเผลอดอก แล้วยุบเอาอยู่ ใส่รสดีจักหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่หนักบ่ได้เด้อรสดี มันเค็ม
ส่ำนี้เลยเนาะครับแม่ครับเครื่องปรุงเราเครื่องหมักเรา
แม่น เครื่องหมักเราบ่ได้หลายเด้อลูก
แล้วก็ตอนหนึ่งเราก็สิตำพวกสมุนไพรใส่อีกบ่บ่ครับ
แม่น ใส่กระเทียม ใส่ตะไคร้ลงไป บ่เอาหลายคือพ่อน้อยดอก
อืม <laughs> รอบนี้ต้องให้แม่ปางเป็นผู้จัดการครับผม นี่ครับ
ล้มเนาะเขาเคยเจออยู่
โหลม อืม ฟ้าว
โอ้คือเย็ดเป็น
<laughs>
เจ้าอย่าเว้าดีพ่อใหญ่น้อย เจ้าฟังนำแต่เห็ด เอ้า
หน่อยน้องแนทออกมาพันมีแต่ตัวงามๆเนาะ
ทานเราก็หาถุงซ่อน ถุงอันนั้นข้อยไปใส่หมด
นี่ครับ
พี่น้อง การนี้กินมันออกแช่ตู้แช่ครับพี่น้อง
เอาเข้าตู้แช่ไว้ครับผม เนี่ยมันยังสิได้แบบเด้งครับผม
โอ้มีแต่แนวกินเด้อนี่ก็ได้
<laughs> เต็มเลยครับพี่น้องตู้แช่
นี่อันนี้ก็ไว้ทาพอรุ่นครับปลาตอง ส่วนตู้แช่ไว้ทา นี่กับพัก พักมีสี่ใบ
ผักหญ้าคาไทยครับผม
นะหอยเสื้อยี่สต๊อกไว้เสื้อตำมะฮุ่งนี่พี่น้อง ของกินหลายอันอยู่ได้ครับ นี่ใส่ไก่อันร้านเธอนี่ ปิ้งอยู่
เอาเอา
มาอูบนี่งามกระถินน้อยเธอนี่แกงมาอูบนี่ละครับพี่น้อง
ลากฟางไปหอดใส่ไก่เหรอ
อ่ะอันนี้เราไว้ตัวตูนี่ละ
มันละครับผมบ่มื้อแลงกับมื้ออื่นบ่มื้ออื่นกับมื้อฮื้อ รอเบิ่งครับผม
คันได้มักแล้วมีเสียหายง่ายได้อพี่น้องอยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับ
ปึ้ง
อ่ะร้อย สวัสดีมือใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้วันละนึ่งปลาบู่แล้วครับพี่น้องมาเก็บผักอีตูก่อน
หนึ่งซีอิ๊วสูตรแม่ปางครับผม
มื้อนี้ สูตรใหญ่ปางพี่น้องมื้อนี้
แม่ปางหมักไว้ประมาณเกือบสองมือครับสองมือสองคืนเต็มๆครับ
ยอดนี่รุดมือเอาก่อนเสียดาย
นี่ครับ เก็บผักอีตูงามๆ
ว่าแล้วเก็บคู่มือพี่น้องเลย แต่ละมือมามีที่เก็บผักอีตูมีแล้ว น่าได้แนวซื้อหั่นล่ะครับพี่น้อง ต้นนี้กันนะลูก เดี๋ยวหมอพอได้เสือพี่น้องเลย
ครับทางคนเด็กหน่อยกันแล่นเหรียญกันครับผม เซลเซล
ออกกำลังกายลูกหลาน นี่
นี่ครับ
ใหญ่ปางมันโคจิล้อไว้แล้วมีปลาล้นใหญ่มันโอ้ใครอยู่น้ำนี่ให้มันได้แห้งเลย ซื้อจิล้อมาโคนำพี่น้องเอ้ย เกิดเยอะมันเป็นตะแซ่บพวกนี้ตัวแม่ไข่คนโตนๆมันโอ้ย มันหอมเนี้ยว้าวพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันใหม่เต็มพอหน่อยวะ
<laughs>
สวัสดี
มือใหม่
พี่น้อง
ผ่านมาจากเมื่อแล้วเนี่ย
ได้ สองมือ
สองสองมือสองขึ้นบ่ครับแม่ครับ
มาเบิ่งเด้ อพี่น้องเด้อนะ
สองมือสองคืนเลย
มาเบิ่งแหน่
เดี๋ยวพามาเบิ่งเนื้อปลาบูครับผม
มักซีอิ๊วเด้อพี่น้องเอ้ยเอาเลยได้สูตรพี่น้องบอกนะ
ปลา
นั่นน่ะเนื้อมัน
เบิ่งดูครับผม แค่เป็นภาษาอ่านปลาเพิ่นกับว่าเนื้อสมัดครับพี่น้อง
อืม เนื้อแขนอันตัน
เนื้อสมัดแขนนั้นตั้นเบิ่งนี่ครับ อันเครื่องในมันตั้งแต่มื้อนั้นบ่ครับพ่อครับ
เฮ็ดได้โล
อันมื้อนี้ก็มีลูกมันเป็นสองชุด
อ๋อ
ข้างในปลาคอ
อ๋อ
พอคอกับใส่บะบู
อ่า เราเอามาหมกเสื้อเดียวนี่ละแต่ว่าเราห่อตองต่างหากนี่เดี๋ยวเราปรุงซะก่อน
อ๋อ เบิ่งครับผมอันนี้กับแม่ปางกระเทียม
เตรียมเครื่องปรุงใส่ได้แล้ว
กระเทียม ผักอีตูครับผม
โคจิล้อนี่ต้องเสิร์ฟให้อีตู้เด้อพี่น้องมันแซ่บมันหอม ได้การละละบาดนี้สุก
ขอลองชิมจากคำหน่อยครับพ่อครับ
สิบมึงกันได้พี่น้องเลย โอ้เอาตัวแม่นี่ละ
ร้อนครับ หัวร้อน
เบิ่งรถพี่น้อง คนเริ่มมงมง
กินตัวไข่บ่
กินตัวไข่น้ำอย่างแซ่บ อืม แซ่บพี่น้องมาได้ครับ แนวนี้เลยโคจิโร่ ไป เออเอาข้างเธอเองได้ได้
หมักไฟแห้งได้พอหน่อย
หน่อยโคตรแนวว่าไป เรื่องปากต้องใช้ไฟแห้งๆเลย
บ่ ทางซึ่งไปถามพอหน่อยกันเด้อพี่น้อง อ่ะ เอาแห้ง
ทุบตะไคร้ โอจิคือเสื้อนี่แหละพี่น้อง
ไปทำแรงแล้วพอแล้วว่ามันจะแตกหมดนะมันมันมีหอมมัน
ถ้ามันหอม อันนี้แหละเอ้ยสมุนไพรเน้นๆยามน้ำกันยังออกก็ได้ดอก
แม่บอกว่าแม่อยากได้แบบแบบโล่งๆสวัสดีครับแม่ครับ
โอ้แบบโล่งๆบอกบอกไว้ทางข้างนั่นแล้ว เอา โล่งๆเดี๋ยวไอ้มันยังเราไปหอมเสือดอก
ทุบทุบอย่างละอัน
อืม
จะทุบเทละหลายเด้อมันละกระเด็น
บ่
ทุบทุบเออก็หั่นแหละ แนวนั้นแหละ
อืมกระเทียมเน้นๆเลยครับ ทาทาทาทัน
โอ้เห็นตัวปลาบ่เนาะพี่น้องบ้านนี้ ฮะ
เนาะแม่บอกก็พูดทางคุณครับพ่อ
โอ้ เอากับแม่รุ่นเพิ่นบ่
ครับ
มันนั่นอยากสะลงก็ได้ดอกเนาะเพื่อมันหอมๆโอ้นี่เด้ทีเด็ดอีก
ครับเอาความหอมให้มันถึงเนื้อปลาเนาะครับ
ระแบงไว้เสือน ใส่ปลานำ ฮะ เรียบร้อยบาดนี้ แล้วเรียบร้อยแล้วก็เอามาเสิร์ฟซึ่งนี่ละพี่น้องหนึ่งปลามื้อนี้ นี่
หนึ่งซีอิ๊วครับพ่อครับ
เอามาคิดมาเสิร์ฟจักหน่อยก่อน มาคิดพี่น้องอันนี้นะ นี่ฮะเรียบร้อยสิเหลือละฝามัน
นี่ครับ พาส้มฝีมือตบฟ้าหมอหนึ่งพ่อหน่อยครับ
ตบไปตบมาห้างไปหนึ่งแล้วเนาะ
อีโดดครับนี่
เจ็บมับพี่น้อง
<laughs>
ได้การไป เราว่าย้ายดิ
ตอนนี้ก็นั่งเล่นทาครับพี่น้องครับผม
ฮะ
ทาหนึ่งปลาสุกครับ ทางพุ่นพ่อน้อยกับปูสาด
เอาไปเยี่ยมน้องเหรอ
<laughs>
เอาเดินยายจ่อย
ปูสาดนั่งเล่นเลยครับผม บรรยากาศยามแลงอยู่หลังบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับ ฟืบ
หัวขึ้นแน่น
ปื้ย
โอ้ย
หอมห่วยๆครับพี่น้อง
อันนี้ใส่ปลาคอครับพี่น้องนี่ หนึ่งเสือเดียวนี่ละแต่ว่าเสือถ้วยไว้
เดี๋ยวขอเอาให้เต็มสูบก่อนครับพี่น้อง หนึ่งปลาบูเอ้ยว่าแมน หนึ่งหนึ่งซีอิ๊วปลาบูครับผม
ซื้อมันว่าหนึ่งซีอิ๊วปลาบูบ่
ปลาบูหนึ่งซีอิ๊วครับพ่อครับ
เออ โอ้แต่งตั้งเอารถได้เมฆเอ้ยจื้อเอา <laughs> เอาละยกเอาละบาด
โอ้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ไปกินหนึ่งปลาบูเด้อนี่หนึ่งซีอิ๊วปลาบู
นี่ครับพี่น้องกินข้าวหน้าบ้านคือเก่าแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มาเด้อครับพี่น้องบาดนี้มากินข้าวแรงครับ หนึ่ง ซีอิ๊วปลาบูปลาบูซีอิ๊ว
ปลาบูนึ่งซีอิ๊ว
ซีอิ๊วบาบู
บอกหวาย
ครับผม
นี่แหละ
ก็ละ
คันเห็นแนวที่เราก็บ่ค่อยรู้อืม
ก็ละแม่นแนวนั้นแล้วเนาะ
อันนั้นก็อันนั้นแหละจ้ะ
มาเออขอจำแจวไปเพชรไปเสิร์ฟยังไงกันนะ
เบิดปีตั้งแต่เลาเกิดมาเลาก็บ่กินซีอิ๊วแล้ว
โอ้ยตับปลาบูครับ
เอา มันยังมันยังฮ้อนเลย
อื
ตับมันก่อนบีมันคือละเตะเสือแล้วละเดี๋ยวเพิ่ง
ม ขมอำลำเนาะครับเนาะ
หยุมมาเป็นนะเฒ่าผัก
กิน กับลวกดอกแคครับพี่น้องครับผม
คือหอมคือแซ่บพอ
เอ้
ดอกแค่เย็นแล้วล่ะเฒ่ากินโลด
ย
แซ่บพี่น้องสุดยอดเลย
กินปลาได้หลายบ่เฒ่า
ต้องยาซิมตับวันนี้นะซิมเนอร์มันพี่น้อง
เนี่ยสิหวานบ่วันนี้ครับ
เป็นไดเฒ่ามันสิ
ผูกกวนย่อยออก
แม่ปัง
เข้ากันบ่
โอ้
วิธีหมักของฉัน
ย
อือฮึ
หอมซีอิ๊วบ่ครับพ่อ
อืม
ปลาบูน่ะ
เอาท่าใช่
ปลาบูน่ะต้องหมักกับซีอิ๊ว
<laughs>
มันมันจะบ่มีตัวไปขัดขวางความหวานมัน
อืม เป็นจั่งใดครับพ่อฝีมือแม่ปางครับ
แซ่บอย่างเดียว
<laughs> อย่ามองหน้านะ
<laughs>
แซ่บใหญ่
เออนั่นน่ะนะแม่
แซ่บน้องเลยสุดยอดเลย
เฒ่าแล้วก็ต้องย้องกันแหล้วเนาะ
เอานี่แล้วเอาตามความจริง
ป๊าดแจ่วไหมครับพ่อครับ
ที่เด็ดพี่น้อง
โอ้ย
คิดฮอดพ่อรุ่นเลยอะ
ใส่ปลาคอล้วนๆอยู่นี่นะ
พ่อพ่อได้เอาบีออกบ่นี่ครับ
ไม่ได้เอาอ้อเลยได้ลูกอ้อแต่ขี้ดำมัน
เอ้ ย
ใส่เลยเห็นขี้ดำอย่างอ้อ
คันเลาอัดขวดไว้ได้คือบีน้องพรเลาก็สิอัดแล้วต๊อก
โอ้ย
อ
ขมืเด้
ม
อยากจำเด้อเผ็ดบ่
สุดยอดครับ
อย่างคักเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอด กินไม่รู้มื้อนี้มีเพชรดอกเพราะว่ามาคิดนี่พอเสื้อมัดหน่อยเด้
มาเด้อค่ะมากินข้าว
ไม่ได้ตำ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีอีกมื้อหนึ่งนะครับพี่น้อง
อ้าว
<laughs> บ่มือมักต้องก็สวัสดี
คือว่าจั่งซั้นโอ้ มื้อหมัก
เฮ้ย
พ่อน้อยว่าสวัสดีวันใหม่
คลิปนี้ใช้เวลา
เดี๋ยวตำเรามีถึง
ครับผม
ตำอันนั้นเด็ดแรง
ใส่ปลายทางนี้เด้อลูกลองมึง
อ๋อคำคือเอาข้าวเจ้า
จ้ำจ้ำจ้ำ ข้าวนี้บ่กินก็เอาไว้ท่าอุ่นมื้ออื่น
ยังได้ก็แซ่บเนาะครับเนาะแจ่วนี่ อืมแม่บ่ลองเบิ่งบ่ครับเนี่ย
บ่
<laughs>
มาเห็นน้ำมันแล้ว
เดี๋ยวมันจะติดใจได้ยาย
อืม เดี๋ยวหยาม
โอ้ สุดยอดพี่น้อง
บอกเลยว่าคักกว่าขี้ปลานิลอีก
ขมบ่
ใส่ปลาขอเนาะมันก็แซ่บเนาะ
เอากินก็กิน
มันแม่นขมได้มันออกกึ่งมันมันไหม
อืมมันมัน ขมขมมันหวานกลมกล่อมครับพี่น้อง
อั่น เอ้อ มี คำเดียวทรายยังบ่ตรัสรู้ ขมหวาน
อ๋อมันมันความหวานแบบ บ่ได้ขมดักแม่ไส้คือ
คือเวลาเขากลืนลงไปแล้วมันจะหวานลงท้ายมันลูกเคยกินมาส้มหม้อปะ
เคยกิน
ยำที่แรกฟาดบ่ขมบ่
ก็แม่นอยู่แต่ว่าอันนั้นจั่งซี้ทรายก็เคยกินนำพ่อ
สีขมขมฟาดฟาดขึ้น
ทรายก็บ่ได้รู้สึกจั่งซั้น
แต่พอเขากลืนตกลงท้องมันละหวานฟาดช่วยแบบ
หวานจ่อย
อือ จั่งซั้นติ
อืมเขาห้องว่าขมหวาน
ขมหวาน
จือไว้บาด
กินขี้โปมอีกแล้ว
อืม
กินแล้วลูกก็ดีด
แมงดาด้วยครับแม่ครับ
เฮ็ดตุงๆ
อ๋อ เดี๋ยวมาจากพ่อ
อ๋ออ๋อ
อีแม่เลาจ้ำแจ่ว อือ
ทำน้อยๆก็ได้
กินกันยังแห้งแล้ว
อือเลามักจ้ำอันนั้น
ทางพุ่นเพิ่นไม่ค่อยมักดอก
ของผมบ่
อืม
เนี่ยแจ่วแมงดานี่กินกับข้าวเจ้านี่เอามาจั่งซี้ครับพี่น้องแล้วก็คลุกใส่กันนี่โอ้ย
ไข่ต้มไข่เจียวก็ได้ค่ะพี่น้อง คันบ่มีนึ่งปลาคือทราย
กับข้าวต้มเข้ากัน
ครับข้าวเหนียวข้าวเจ้าแซ่บหมดครับพี่น้อง
พ่อเคยกินกับข้าวเจ้าติ
ครับ
ข้อคือว่าครับ <laughs> มีท่านไม่เคย
ข้าวเจ้าหุงมาร้อนๆพี่น้องเอ้ยได้แจ่วแมงดาคลุกลงไป
อืม
อุ้ยหอม ใช่บ่ได้กินแจ่วแมงดาโดนแล้วมันเผ็ด
กุโลเคเลนี่มีมันไข่ปลาเด้อพี่น้องกระเทียมครับ
ส่วนดอก ช่วงนี้กินแต่ปลาเด้อพี่น้อง เพราะว่าพ่อน้อยไปหาปลาหมาน
ดีแล้วยามบ่ได้น่ะบ่ได้คัก
อืม
กินได้ทุกมื้อ แล้วก็แซ่บพร้อมพี่น้อง ปลานี่ มาเลิกเยอะสิ้นงูกันยังค่อยไปหาใหม่
บ่ได้หายากดอกเพราะมันบ่ได้ใส่เบ็ดยาก
อยากกิน อยากกินงัวก็ไปหาร้านร้านหมูทราย
<laughs>
เฮ็ดจั่งใดก็ได้กิน
ซีโนรัก
กิน
ซีโนรักฟาร์ม
กินกับหยังก็ชื่อเพิ่น
แป้งปาน
เออ แป้งกับปลา
โอ้ตัวนี้คือใส่ใหญ่นะ ใส่ปกค่อยใหญ่
คือหอมพอรุ่นพอเสี่ยงมา คันแนวขม
สายขมบ่
เดี๋ยวช่วงนี้ก็ได้กินดอกแคดูพร้อมจ้ะ
เพราะว่ามีต้นแค
มันเป็นฤดูกาลมันแม่นบ่
แม่น
มันคือปรุงดอกไว้แท้เนาะครับ
อืมต้นแคเป็นพืชที่ปลูกได้กินง่าย
ครับ
ปลูกง่ายพร้อม
แม่น
เอาเข้าอยู่บ่ครับ
บ่
อืม
ครับเจียแมงดาเฮาเดี๋ยวครับ
อืม
อันใดพอพี่โปม
อืมโคจิรอไหม
เลาบ่โปมนำเราเด้อจ้ะ
แต่ว่าหอมอีหลีเดะใจหนังอยู่ทางเห็นมันหอมโชยมา
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับมื้อนี้กินข้าวกับหนึ่งซีอิ๊วปลาบูครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ขอโทษเด้อพี่น้องคันเว้าบ่ถูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถูกแต่ว่า
ถืออยู่บ่ลูก
บ่ตำก็บอกพ่อว่าหนึ่งหนึ่งซีอิ๊วปลาบู่
มันสลับสลับกันปลาบูนึ่งซีอิ๊ว
บางเทื่อก็อาจจะปีนท้องยังไง
เออ เออ
<laughs> พอปีนท้องก็
พ่อน้อยเว้าเป็น
ความหมายเดียวกันนั่นล่ะ
ว่าแม่น